เรามาฟังผลการปฏิบัติธรรมของพระธรรมทายาท เรื่องกรรมฐานหนึ่งสายรูปทั่วไทยกันจ้า เปิดรายการด้วยทำงานอย่างมีชีวิตชีวาจ้า
เราต้องทำงานอย่างมีชีวิตชีวา ทำให้ชีวิตเรามีความสมดุล ทั้งชีวิตภายนอกและภายใน ชีวิตภายในต้องหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายอย่างมั่นคง เพื่อให้ใจมีความสุขเป็นพื้นฐาน งานภายนอกเคลื่อนไหวอย่างมีพลัง และฝันนั้นจึงจะเป็นจริงได้ เราใช้เวลาเท่ากันระหว่างใจที่มีกังวล กับใจที่ไร้กังวลใจไร้กังวลมีพลังยิ่งกว่า หากพ้องเราทำอย่างนี้ฝันที่ดีก็เกิดขึ้นอย่างง่ายดาย เราใช้เวลาเท่ากันระหว่างใจที่มีกังวล กับใจที่ไร้กังวลใจไร้กังวลมีพลังยิ่งกว่า หากพ้องเราทำอย่างนี้สันติภาพก็เกิดขึ้นอย่างง่ายด้วย
อืม เราฟังผลการปฏิบัติธรรมของพระธรรมทายาท เรื่องกรรมฐานนี่มาหลายรูปแล้วเนาะ มาฟังแล้วชื่นใจไหมจ๊ะเนี่ย โอ้มันน่ามหัศจรรย์ทีเดียวเนาะ ทุกๆรูปได้เข้าถึง เกาะ นี่ แห่งธรรม ที่อยู่ภายในแล้วนี่นะ เกาะคือสิ่งที่แผ่นดินที่โผล่พ้นน้ำเหมือนพ้นกระแสของกิเลสทะเลแห่งวัฏฏะ นี่เนาะ เป็นเกาะภายใน มีตนเป็นที่พึ่ง นี่นะ อัตถีปาอัตตสรณานันยัสสรณาอืม นี่นะ ธรรมทีปาธรรมสรณานันยัสสรณา ก็ถึงตัวเองเป็นเกาะ เป็นที่พึ่งนี่นะ สุดยอดเลย นี่เนาะ ที่อยู่ภายในตัวแม้ถ้ามนุษย์ทุกคนเข้าถึงเกาะตรงนี้ได้นี่นะ โอ้ดีมากเลย กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง กระผมพระธรรมทายาทราคินที่ไม่มีราคี
อ๋อ
ฌานรโต อายุยี่สิบห้าปี เอ้ชื่อนี้ก็พระเก่าแล้วนี่
ใช่
นี่เนาะ
ใช่
เออ ตัวแทนพระธรรมทายาทจากศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีครับ
สา
ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ดูอยู่ครับ
แล้วพรุ่งนี้จะสอบทำไงเนี่ย
อ่า ก็ก็ได้
<laughs> ผมเป็นชาวกัมพูชา กำลังศึกษาด้าน ไอ ที หรือ Information Technology ชั้นปีที่สามของมหาลัย บิลไบรท์ นี่ เมืองเสียมราช บิลไบรท์ University นะจ๊ะ ประเทศกัมพูชาครับ เออที่บ้านผมรับสัญญาณช่อง ดี เอ็ม ซี ได้ด้วยนะครับ
เออ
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 แล้วฟังภาษาไทยออกหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
อ๋อครับ
และโยมแม่ก็เป็นคนเห็นประกาศชวนบวชเข้าพรรษา
เอาสาธุ
เอาเขาอ่านออกด้วยสิจ๊ะเนี่ย
ใช่ครับ
ก็เลยมาชวนให้ผมบวช
เออ
ตอนผมเป็นนักศึกษามีปาร์ตี้บ่อยๆ
อืม
ก็ต้องกินเหล้ากินเบียร์เข้าบาร์คาราโอเกะครับ
อืม
เนี่ยนะโอ้
ครับ
สิ่งที่มอมเมามวลมนุษยชาติเนอะ แต่พอมาบวชในโครงการนี้แล้วได้ฟังหลวงพ่อสอน ถึงได้รู้ว่าไอ้ที่เราทำนั้นมันบาปนะ มันเป็นมลทินเนาะ
ครับ
นี่ นรกสวรรค์มีจริง ไปเห็นไปอยู่ได้จริงๆ ทำให้ผมไม่กล้าทำบาปอีกเลย ผมชอบฟังหลวงพ่อสอนมากๆหลวงพ่อสอนดี
ครับ
thank you ฟังแล้วอยากทำตามทุกอย่างเลยครับ
สาธุ
นี่นะ อีกละอีกละ
เอาเอาครับเอาครับ
<laughs>
เอาครับ
นี่ นี่นะ อืม นี่เนาะ
ครับ
อืม อืม
ครับ
ก็ แต่อย่าเอาไปสอบนะลูกนะตกทีเดียวนะ <laughs> อันนี้คุยกับภาษานักเรียน ก็เขียนพอทุกคนก็รู้อยู่แล้ว กิเลสกรรมวิบากนี่นะ ผู้ที่ปล่อยกิเลสมานี่แหละจ้ะ คือเขาละ
ครับ
นี่มารนี่นะ นี่ปล่อย งั้นเราก็รู้จักแต่กิเลสกิเลสแล้วมันมาจากไหนอ่ะ
ครับ
นี่นะมันเข้ามาหุ้ม จิตใจกันนะแต่แรกมันจะเข้ามาเล็กๆกัน ในกลางใจคล้ายๆเงี้ยคล้ายๆเงี้ย อยู่อยู่นี่นะ มันสอดเข้ามานี่นะ เล็กๆแล้วมันก็ไปดึงพวกนอกมาโอ้ นี่เยอะแยะเลย แล้วก็ค่อยซึมเข้ามาเรื่อยๆ นี่นี่ เนี่ย เนี่ยมาเนี่ยสอดส่องกิเลสสอดกิเลสเข้ามาไอ้ตรงกลางเนี่ยกลางกายเรานะ ไล่ความเป็นมนุษย์ออกกระเจิงไปแล้วมารก็ไปแทนที่
โอ้
ส่วนพระมาไล่มารออกไปอีกทีหนึ่ง
เก้า
แล้วก็ไปตามคนกลับมาที่ตั้งดั้งเดิม
โอ
ตามทันไหมจ๊ะ
ห้า
เออแล้วก็นำคนเข้าไปสู่พระผู้ประเสริฐภายใน
ครับ
แล้วก็ไป แล้วก็นำคนเอาไปสอนคนภายนอก
ครับ
ตามทันไหม
ห้าครับ
นี่นะมันเข้ามาจึกนี่นะแล้วก็ตั้งอายตนะเครื่องรับ รับส่ง
โอ้
แล้วมันก็ไปดูที่พวกข้างนอกมาเนี่ย ที่อยู่ข้างนอกมาหุ้ม มาเคลือบมาเอิบอาบซึมซาบปนเป็นทั้งดวงมืดหมดเลย
โอ้
ใจมืดนี่นะ ก็บังคับได้ให้สร้างกรรมนี่ไง คือการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ นี่นะ
ครับ
เนี่ย เนี่ยเป็นผู้ว่าเองเออเองเนี่ย สรุปเองบัญญัติเองทุกอย่างหมด
โอ้
นี่ปล่อยกระแสกิเลสบังคับสร้างกรรมแล้วก็เซตโปรแกรมวิบาก ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายของผู้ที่เขาบังคับได้
โอ้
เป็นโปรแกรมเนี่ยนะ โอ้ ติดเลยทำทีเดียวใช้หลายที
โอ้
เนี่ย ทีเดียวเป็นอย่างนั้น
ครับ
ตลอดเลย เพราะเวลาเราจะไปลื้อนี่นะ นี่หลวงปู่ท่านก็จะลื้อนี่นะ โอ้สวนกลับไปเลยนี่ ว่าใครหนอ ไม่รักเราเท่าชีวีนี่นะ
ใช่ ใช่
นี่สาวไปเนี่ย สาวไป สาวไป เนี่ยพอเขาบังคับมาถึงไอ้ตรง วิบากเนี่ยเขาเอาไปเก็บไปตรงเนี้ย
โอ้
แล้วก็แยกแยก
โอ้
นี่ก็ต้องตามไปเก็บนี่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 
โอ้
แล้วก็ไปที่เรื่อยๆนี่
โอ้
infinity
โอ้
โอ้ยอย่าไปรู้เลย
อ่า
พวกกลัวเอาไปสอบพรุ่งนี้สิ ตกนะลูกนะก็ไม่มีสอนเนี่ย พรุ่งนี้ไม่มีนะไม่มีนะ <laughs> จะถือสาครูไปใหญ่เลย
ไม่ไม่
ก็โรงเรียนอนุบาลก็ต้องอย่างนี้ฮะ
ใช่
Dhamma is good
ครับ
อืม
Happy children come together, clap your hands and sing with me. Listen to what Buddha says, spread the Dhamma on the way. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma, sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhamma is for you and me.
อืมแต่เดิมใจมนุษย์ดั้งเดิมเนี่ยติดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดนะ ยามารก็สอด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 ระเบิดตึ้ง
โอ้
หลุดไปเลย
โอ้
แล้วก็ตึงไปติดเราคงจำภาพได้ว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรมอารมณ์ต่างๆนึกออกใช่ไหมจ๊ะ
ครับ อ๋อครับ
นั่นแปลว่าเขาไล่เราออกจากตำแหน่งที่ตั้งดังเดิม
โอ้
แล้วก็ไปติดตรงนู้น แต่พระก็แก้ไข กลับอะไรมาก็ ก็สอด เข้าใส่มารมั่ง
อ่า
นี่นะ ระเบิดมันตุ้มออก
อ่า
แล้วก็ ดึงใจมนุษย์กลับมาที่ตั้งดังเดิม
ครับ
อย่างนี้นะ
โอ้
มาอยู่ที่เกาะแห่งธรรมนี่ไง ตามทันไหม
ทานครับ
พอมีความสุขความบริสุทธิ์เกิดขึ้นการเดินทางก็เกิดขึ้นภายใน
โอ้
ต้องมีความสุขความบริสุทธิ์การเดินทางถึงจะ เกิดขึ้น ถ้าไม่สุขไม่บริสุทธิ์ก็ไม่เกิดจะสุขและบริสุทธิ์ ได้เพราะใจนิ่งอยู่ที่ตรงนั้นอย่างแน่น นี่นะ แล้วก็นุ่มนวลควรแก่การงานการเดินทางต่อไป
ครับ
ไปถึงพระผู้ประเสริฐภายในคือพระธรรมกาย
โอ้
เออนี่เนาะ ที่จะทำให้เราพ้นห้วงทะเลแห่งวัฏสงสาร
ครับ
งี้เนาะ
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
งี้เนาะ <laughs> ตอนแรกที่นั่งสมาธิ มันปวดทรมานสุดๆ เอ๊ะนึกว่าปวดเฉพาะคนไทยนะ อันนี้ปวดสากลนะ นั่งไปฟุ้งไปคิดนู่นคิดนี่ แต่ผมก็พยายามทำใจสบายๆสัมมาอรหังไปเรื่อยๆ ต่อมาก็นั่งได้นานขึ้น นั่งไปมีความสุขไป อยากนั่งสมาธิมากขึ้นทุกวัน นี่ใจติดแล้วเห็นไหม ใจติดก็ติดใจเห็นไหมจ๊ะ ผมนั่งทั้งในรอบ นอกรอบ ตื่นที่สามครึ่งเพื่อนั่งสมาธิ
สา
สาธุโอสุดยอดเลย ทำกิจกรรมอะไรก็จะนึกว่ามีองค์พระอยู่ในตัวเราตลอดเวลาครับ
สา
สาธุถูกต้องมากดีมาก ได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต นี่นะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวจะเข้าไปถึงดินแดนแห่งพันธสัญญาที่พระผู้ประเสริฐมอบให้ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรงนี้ไม่มี การความทุกข์ทรมานไม่มีการถืออาวุธรบราฆ่าฟันกันนี่เนาะ อืมดินแดนแห่งพันธสัญญาของพระผู้ประเสริฐ
ครับ
นี่นะ อยู่กลางกายฐานที่เจ็ด เด็กน้อยเอ๋ย จงเป็นจมูกเพื่อสื่อทอดลมหายใจ แห่งพระพุทธศาสนาและก็วิชาธรรมกายไปตราบคงอยู่คู่ลูกตลอดไป
สา
นี่เนาะ วันหนึ่งขณะนั่งหลับตา ภาวนาสัมมาอรหังไป แป๊บเดียวผมก็เห็นองค์พระเกิดขึ้นตรงหน้า
สา
เป็นองค์ใหญ่มีสีฟ้าใสๆผมก็เอาใจนึกตามฐานไปเรื่อยๆ ถูกต้องจ้ะ แล้วองค์พระก็เล็กลงเท่าลูกเทนนิส เข้ามาที่ตา แล้วก็มาที่กลางศีรษะ โอ้ถูกต้องเลยเนี่ย ผมเอาความรู้สึกนี่ภาษาท่านนะจ๊ะ ผมเอาความรู้สึกจับไปที่องค์พระเรื่อยๆ นี่ เอาความรู้สึกแปลว่าจับอย่างแผ่วเบา เพราะเป็นเพียงแค่ความรู้สึก แล้วท่านก็มาอยู่ในกลางท้องเป็นองค์สีทอง
สาธุ
ตอนนั้นใจนิ่งมากเลย ในท้องก็เย็นไปหมด เย็นจนผมสงสัย นี่เนาะ ผมเลยลองเอามือไปจับที่องค์พระดู เพราะอยากรู้ว่าท่านจะเป็นยังไง จะเย็นไหม แต่จับไม่ได้ครับ คือชัดมากจนกระทั่งนึกว่าท่านเป็นกายหยาบ ที่จับต้องได้ แต่ไอ้จับแล้วก็ ไม่มีมันว่างเปล่า แล้วอยู่ๆท่านก็หายไป ผมบอกว่าไปจับท่าน ผมก็เลยลืมตาครับ แล้วลองหลับตาใหม่ แต่ก็มองไม่เห็นองค์พระอีก หลับคราวนี้นี่ คิดอยากจะได้แบบเดิมนะ แต่ตั้งใจมากไปนิดหนึ่ง ใจเลยไม่ละเอียดเท่าเดิม วันต่อมาผมนั่งสมาธิได้ง่ายขึ้น นี่มีบุญมากนะ มีบุญมากทีเดียว ขนาดข้ามประเทศมาบวช นี่จ้ะ และบุญที่ เคยเป็นพระเก่าเนี่ย ให้ทำให้เข้าถึง องค์พระง่าย นั่งสมาธิได้ง่ายขึ้น นั่งไปใจก็สงบมากเลย แล้วอยู่ๆองค์พระก็มาอีก อ่า นี่เห็นไหมจ๊ะ พอใจสงบพระก็มา คือท่านชอบมาตอนที่เรามีความสุขอะ แต่คราวนี้มาเป็นองค์ใสๆอยู่ในท้องผม
สา
แต่เดิมสีทองนะจ๊ะ พอจะไปแตะที่องค์พระเบาๆ เออ ทำถูกเนาะ ถูกต้องมากลูก ทำเป็นนี่ ท่านก็ขยายใหญ่ขึ้น อาทำเป็นแล้วเนี่ย ทำเป็นแล้วล่ะ พอใจนิ่งอีก ท่านก็ยิ่งขยายไม่หยุด
สาธุ
สาธุจ้า นี่ ทำเป็นแล้วจ้ะ นี่พระเก่า ถูกต้องมากจ้ะ องค์พระเป็นแก้วใสๆ จะมองทางไหนซ้ายขวาก็ใสไปทุกส่วน มองไปมองมาก็ไม่รู้ว่าตัวผมหายไปไหน
อ่า
ความรู้สึกที่ร่างกายก็ หายไปเลย หูก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ผมจึงดูไปที่องค์พระอย่างเดียว แล้วก็ไม่กล้าเอามือไปจับแล้วล่ะครับ อืม เดี๋ยวท่านจะหายไปอีก อาทำเป็นนี่ ทำเป็นแล้วแหละ ยิ่งมององค์พระผมก็ยิ่งมีความสุข อยากมองไปเฉยๆ เอ๊ะ ทำเป็นนี่ นี่แหละจ้ะพระเก่า และองค์พระของผมก็มีอานุภาพมาก เพราะ ท่านจะทำตัวใหญ่ขึ้นก็ได้
เออ
เออ เล็กลงก็ได้ครับ
โอ้
โอ้ ถูกต้องจ้ะ ดีมากลูก เนี่ย เราดูเฉยๆ ดูที่ท่านจะทำยังไง อย่างนี้นะจ๊ะ ตามใจท่านไปก่อน ตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไร ผมจะคิดถึงองค์พระ ดีมากจ้ะ นี่พุทธานุสติ เห็นไหม ใจจับที่องค์พระตลอดเวลาทุกห้วงแห่งความคิด คิดถึงหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ยิ่งคิดถึงผมก็ยิ่งมีความสุข
สา
อืม งั้นอนุมัติให้คิดถึงได้
ครับ
และรู้สึกว่าทุกท่านอยู่กับผมตลอดเวลาจริงๆหลวงพ่อครับ ตอนนี้ผมจะทำยังไงครับ ผมไม่อยากลาสิกขาเลย จงอย่าลา
สิกขาจงอย่า
จงอย่าลาสิกขา
ครับ
นี่เนาะจงอย่าลาสิกขา หลวงพ่อครับผมไม่อยากกลับไปเรียนทางโลกแล้ว จงมาเรียนต่อ
ทางธรรม
ทางธรรม
สาธุ
อย่าไปเรียนติด
อ่า
กะโหลกกะลานั่นนะ
ครับ
หลวงพ่อครับผมอยากเป็นพระมหา
อ่า
จงเป็นพระมหา
สาธุ
ศึกษาศึกษาวิชาทางธรรม
ครับ
อันนี้พระเก่านี่
เออ
พระเก่าจ้ะ หลวงพ่อครับผมอยากเดินตามอย่างหลวงพ่อ
สา
โอ้มาเลยลูกมาเลย นี่นะ นี่นะ พ่อนี่มีแต่ให้นี่นะ <laughs> นี่เนาะ <laughs> มาเลยลูกมาเลยนี่นะ <laughs> อยากไปรู้ไปเห็น นี่นะ <laughs> นี่ผมอยากไปรู้ไปเห็นมากเลยครับ นี่เห็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละ หลวงปู่เห็นคุณยายเห็นเป็นต้นอย่างนี้นะมาเลยลูกมาเลย นี่เดินมาเลยนะ และที่สำคัญ ผมอยากไปโปรดโยมพ่อโยมแม่
สา
สาธุเจ้าลูกยอดกตัญญูนะ ให้เข้าใจพระพุทธศาสนา ต้องให้ให้ให้แน่นกว่านี้หน่อยนะลูกนะ ผมอยากให้โยมพ่อเลิกสูบบุหรี่ด้วยครับ
อืม
โอ้
ครับ
นี่เนาะ เอางี้สิลูก ถ้าอยากโปรดโยมพ่อโยมแม่ ลูกอยู่ที่วัดเนี่ยเดี๋ยวท่านมาหาเอง
อ่าใช่
นี่เนาะ เราอยู่ที่วัดนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านต้องมาหาเรา
มาแน่
มาแน่เลย เออเอาเอางี้สิลูก นี่เนาะ ต้องจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับที่เราจะชวนท่านเลิกสูบบุหรี่
ใช่
วัดเท่านั้นโอลี่ ที่เป็นสัปปายะ
ครับ
เหมาะสมในการสนทนาธรรมอย่างยิ่ง ถ้าไปที่บ้านเราก็จะได้ฟังเรื่องทางบ้าน
ทางบ้านครับ
ฟังเรื่องคนข้างบ้าน
ครับ
แล้วก็คนนอกบ้าน
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
เออเอางี้สิลูกเอางี้เนาะ อยู่ที่วัดนี่แหละ นี่นะทำนั่งสมาธิ ดูองค์พระคิดถึงท่านก็เอาท่านไว้กลางองค์พระนะลูกนะ ไว้นิ่งเฉยๆนิ่งเฉยๆนะ เดี๋ยวมา นี่เนาะ นี่ สุดท้ายนี้ เดี๋ยวนะลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวสุดก่อนสุดท้ายเลย เอาว่าไม่ต้องลาเลยนะลูกนะ ไม่ต้องลาสิกขาเนาะ นี่นะมามาเป็นมหาเถิด
อืม
สุดท้ายนี่แต่มหาบางคนนี่นะ
ครับ
มา
ครับ
ออกไปเขียนลายเลยอะไร ตามเนื้อตามตัวเนี่ย น่าเสียดายนะ ที่จริงนี่นะ <laughs> ถ้าเรา <laughs> เราอยากมีลายอย่างนี้นะ เราต้องเลือกตั้งแต่ตอนเราเกิด เอาจริงๆนะ เอาจริงๆ ถ้าเราเลือกเกิดกับบิดามารดาที่ ไม่มีลายเนี่ยมันยากเราต้องไปตามหานะ มันเจ็บนะ เจ็บ นี่เนาะ อย่างนั้นสิ อย่างเช่นงูเหลือมนี่ก็มีลายเลย แต่บางทีเพราะความคุ้นเคยสัญญาเก่าตามมา เอามีในในในธรรมบทนะจ๊ะ บางรูปเนี่ยนั่งหลับง่วง บางรูปก็แหงนดูฟ้าเอ๊ะใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ดูดาว บางรูปนู่นโอ้เขี่ยดิน บางรูปนู่นเขย่าต้นไม้ <laughs> ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เออก็เลยมี พระท่านไปกราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอ๊ะมันเป็นยังไงอย่างนี้เนี่ยเป็นทำไมถึงเป็นอย่างนี้พระเจ้าข้า สรุปเป็นภาษาบ้านๆว่ามันเป็นสัญญาเก่าๆที่นอนเนี่ยเคยเกิดเป็น
งูครับ
งู งูเก่า มันกินแล้วนอนเนี่ยนะ นี่ไม่ต้องสักเลยมีลายพลอยเลย ไอ้ที่ อะไรนะจ๊ะเขี่ยดิน
เป็นไส้เดือนครับ
ไส้เดือนเก่า สัญญาเก่าติดมาเนี่ย ที่แงนดูท้องฟ้า เป็นพราหมณ์ใช่ไหมจ๊ะ
เป็นพราหมณ์ดูฤกษ์ดูยามครับ
ดูเลิกยาม แล้วที่เขย่าเขย่าต้นไม้ เอออย่างนี้นะ เพราะนั้นบางทีแล้วเราเกิดกับบิดามารดาที่ไม่มีลายเนี่ยบางทีสัญญาเก่าๆตามมา ต้องไปหาลายมาติดตัว ทั้งๆเจ็บตัวแล้วเสียตังค์ กว่าจะคิดออกและเอาออกเนี่ยเจ็บอีกทีหนึ่ง แล้วเสียตังค์อีกทีหนึ่ง นี่เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องตัดสินใจให้ดีช่วงนั้นเนี่ยมันช่วงก่อนตอนที่เราเป็นกายละเอียด เราจะเอามีลายหรือไม่มี <laughs> เอาแบบไหนนี่ไม่ได้ว่านะจ๊ะ ก็มันมีในพระธรรมบทถาม ลูกพระมหาดูสิถามพระลูกชายดู เรามาเรียนมหาดูสิเดี๋ยวหรือไม่เรียนมหาแล้วก็ไปหาอ่านเอา มีอย่างนี้จริงๆนะ นี่จ้า หลวงพ่อครับ สุดท้ายจริงๆแล้วครับ ผมขอเชิญชวนให้เพื่อนพระธรรมทายาท อยู่เอาบุญใหญ่ด้วยการเป็นพระพี่เลี้ยง
สา
โอ้สาธุจ้ะ โครงการบาสิกาแก้วนอนด้วยกันก่อนนะครับ
สา
อยู่เลยลูกอยู่เลย นี่นี่นี่นะ พระเพื่อนชวนแล้วเนาะ เรามาอยู่ช่วยงานพระศาสนาต่ออีกสักระยะกันเถิด
สา
สาธุโอ้โห หัวใจประเสริฐเหลือเกิน ผมว่า เราได้รับอะไรดีๆมากมายจากโครงการ ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้นำสิ่งดีๆนี้ มอบให้แก่ผู้อื่นบ้าง มาอยู่เป็นผู้ให้ด้วยกันนะครับสาธุสาธุ สาธุเอ๊ะท่านชื่ออะไรแล้วเนี่ย
พระรา
อ๋อพระธรรมทายาทราคินฌานรโต โอ้ ผมกราบขอบคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่ทำให้ผมรู้ว่าเราเกิดมาทำไม ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรงมากๆจะจะรีบแข็งแรงด่วนเลยจะจะรีบไม่เป็นลมไม่เป็นนู่นไม่เป็นนี่เลย
สา สา
นี่นะ ไม่ไม่ขัดใจกัน
ครับ
ส่วนผมจะขอบวชเป็นพระแท้ไปวันต่อวัน
สา
สาธุ โดยขอเลื่อนเวลาสิกขาไปอย่างไม่มีกำหนดครับ
สา
สาธุโอ้นี่มหัศจรรย์แล้วนี่
โอ้
มา นี่ นี่จ้ะมาว่าจากประสบการณ์ภายในของพระธรรมทายาทราคินฌานระโตนี่จ้ะ โอ้ เออสาธุโอ้ โอ้ใส่แว่นเหมือนกันเลยลูก มาเป็นพระลูกชายเถิด อยู่ที่วัดนี่แหละลูก เดี๋ยวโยมพ่อโยมแม่มาเอง นี่เนาะ โอ้ นี่ พระธรรมทายาทราคินฌานระโตจานี่
สา
สาธุ โอ้นี่ รถด่วนขบวนสุดท้ายจ้ะ
เร็ว รีบเร็วไว หยุดใจไว้ ในศูนย์กลางกายของเรา ยิ่งหยุดใจยิ่งเร็วไว ยิ่งใกล้ถึง จุดหมายชีวิตนิรันดร์รถด่วนขบวนสุดท้าย